สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ปรัชญาการเมือง เสนออาจารย์ดรสืบสวัสดิ์ วุฒิวรดิษฐ์ จัดทำโดยนางสาว Tanchanok Nunum รหัสนักศึกษา หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ค่ะ ประวัติของอาแล็ง บาดียู อาแล็ง บาดียู เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นนักปรัชญา นักเขียน และนักทฤษฎีที่มีชื่อเสียง ซึ่งเขามีอิทธิพลทั้งในวงการปรัชญาและการเมือง โดยเฉพาะในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีมาร์กซิสต์ การเมืองและศิลปะ บาดียูได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักคิดชั้นนำของฝรั่งเศสในช่วงครึ่งหลังของทศวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด โดยเขาเป็นที่รู้จักดีจากการใช้ปรัชญาในการวิจารณ์สังคม และเสนอแนวทางการเมืองที่ปฏิเสธการยอมรับสภาพสังคมที่เป็นอยู่ แนวคิดของอาแล็ง บาดียู แนวคิดของอาแล็ง บาดียูสามารถอธิบายได้จากการมองโลกผ่านเหตุการณ์ ทฤษฎีแห่งความจริง และการเชื่อมโยงระหว่างปรัชญากับการเมือง หนึ่ง ทฤษฎีของความเป็นและเหตุการณ์ บาดียูได้นำเสนอทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่และเหตุการณ์ ซึ่งเขามองว่าเหตุการณ์เป็นสิ่งที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในโลกและสามารถสร้างความจริงใหม่ เขาใช้ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์และตรรกศาสตร์ในการพัฒนาความคิดเหล่านี้ โดยเฉพาะการใช้ทฤษฎีเซตเพื่ออธิบายโครงสร้างของโลกและเหตุการณ์ในเชิงปรัชญา สอง ทฤษฎีแห่งความจริง บาดียูเชื่อว่าความจริงไม่ได้เกิดจากการสะสมของข้อเท็จจริง แต่เกิดจากกระบวนการที่เขาเรียกว่าขั้นตอนการตรวจสอบความจริง ซึ่งรวมถึงวิทยาศาสตร์ ศิลปะ การเมือง และความรัก แต่กระบวนการเหล่านี้มีลักษณะพิเศษในการสร้างความจริงที่ไม่สามารถอธิบายได้จากมุมมองเดิมๆของสังคม สาม ความสัมพันธ์ระหว่างปรัชญากับการเมือง บาดียูเชื่อว่าปรัชญาควรต้องเชื่อมโยงกับการเมืองในการเปลี่ยนแปลงโลก เขาต่อต้านการแยกปรัชญาจากการปฏิบัติจริง และยืนยันว่าปรัชญามีบทบาทในการชี้นำและสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคม การเมืองในมุมมองของเขาคือการกระทำที่มีความหมายและสามารถนำไปสู่การสร้างโลกใหม่ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยอำนาจที่มีอยู่ ตัวอย่างผลงานที่สำคัญของอาแล็ง บาดียู หนึ่ง สมมติฐานของคอมมิวนิสต์ วิพากษ์แนวคิดคอมมิวนิสต์ในฐานะโครงการทางการเมืองและสังคม โดยเสนอว่าสมมติฐานคอมมิวนิสต์ยังคงมีความสำคัญต่อการสร้างโลกที่ยุติธรรม สอง แถลงการณ์ปรัชญา เรียกร้องให้ปรัชญากลับมาสู่ศูนย์กลางของวัฒนธรรมและความรู้ โดยยืนยันว่าปรัชญาควรเปิดพื้นที่สำหรับความเป็นไปได้ใหม่ สรุป อาแล็ง บาดียู เป็นนักปรัชญาที่มีอิทธิพลในการวิจารณ์สังคมและการเมือง โดยมุ่งเน้นการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนผ่านเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่ความจริงใหม่ๆ เขาเห็นว่าปรัชญาความเชื่อมโยงกับการเมืองและการกระทำที่ท้าทายสภาพสังคมเดิมเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่า ขอบคุณค่ะ